คือวันนี้อยากจะตอบแทนพี่ชายอีกแล้ว
ตอบแทนอีกละทำไมคนใจดีขนาดนี้วะ
แต่มัน ก็คือพวกเราเนี่ยครับผมจะเซอร์ไพรส์แต่ไม่เออจะ
เซอร์ไพรส์โอ้ยอะไรจากเซอร์ไพรส์วะ
เหมือนจะเหมือนจะเซอร์ไพรส์แต่ไม่เซอร์ไพรส์หรอกเอาง่ายๆเลยคือเกดเขาเก็บตังค์มาทั้งชีวิตครับผมเพื่อจะเซอร์ไพรส์
งง วันนี้พี่จะเซอร์ไพรส์ท่อให้พี่แบงค์ค่ะทุกคน
เย็ดเก้
ท่อรถ
ไอ้เหี้ย ของใครเอาให้คนมาไปดิ
ของใครล่ะเนี่ย
เอ้ยอันนี้เอ้ยท่อไทเทเนียมด้วยดีกว่า
ใช่เหรอ
เออ
โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกๆคนทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Infinity นะครับผมก็สำหรับใน
โอ้ยเล่นใหญ่จัด
อ๋อแกล้งแกล้งหลอกแกล้งหลอกสำหรับในวันนี้นะครับเราอยู่กับผมแล้วกับป๋าเฟรมเก้าสิบองศาแล้วก็อยู่กับ
เกินไปเกินไป เกตตี้ดาค่ะ
สำหรับในวันนี้นะครับผมเราจะมาทำการยึดช่องพี่แบงค์แต่ว่าไม่ได้ยึดหรอกคือวันนี้อยากจะตอบแทนพี่ชายอีกแล้ว
ตอบแทนอีกละทำไมคนใจดีขนาดนี้วะฮะ
แต่มัน ไม่มันไม่ได้ตอบแทนหรอกก็เหมือนกับว่าคือมึงอะตั้งใจจะให้เขาเขาทำรถทั้งวันทั้งวันทั้งคืนเนาะแล้วแบบว่ามีผมมีเกตแล้วก็เกมตอนนี้มันไปไหนนี่
เออ อืม ไม่รู้
อ้าวรถมันอยู่นี่
ไปส่งแม่ไปส่งแม่
อ๋อไปส่งแม่เหรอก็คือพวก
อ๋อ
Okay.
เราเนี่ยครับผมจะเซอร์ไพรส์แต่ไม่เออจะ
เซอร์ไพรส์โอ้ยอะไรจากเซอร์ไพรส์วะ
เหมือนจะเหมือนจะเซอร์ไพรส์แต่ไม่เซอร์ไพรส์หรอกเอาง่ายๆเลยคือเกดเขาเก็บตังค์มาทั้งชีวิตครับผมเพื่อจะเซอร์ไพรส์ของบางอย่าง
งง <laughs> มึงก็พูดเกินมาเอ้ย
มึงจะเซอร์ไพรส์อะไรวันนี้มึงบอกคนดูเข้าไปเด้
วันนี้พี่จะเซอร์ไพรส์ท่อให้พี่แบงค์ค่ะทุกคน
เย็ดเก้
ท่อรถใส่อีเทียนั่นอะ อีอีคันนั้นอะ
คันไหนไอ้เฮียมีตั้งหลายคันบ้านแกนี่
ควรจะใส่คันนั้น
มากันนะจ๊อบ
จะคำผาน
อ๋อใส่คำผาน
เออไอ้ไอ้คันคันนั้นอะ
เออเออคำผานแหละไอ้เฮียเอาง่ายๆเลย
เออผ่านผ่านทุกอย่าง
แล้วมึงซื้อมาตั้งกี่บาทคันอันเนี้ยท่อเนี่ยที่ซื้อมานี่
ซื้อได้ไหนวะ
โอ้ย คือท่อเนี่ยมึงซื้อมาทั้งหมดกี่บาท
เกือบเกือบแสนอะ
โอ้โห มึงเอาตังค์มาจากไหนเนี่ย
โอ้โหพูดแล้วอย่าว่าคุยเลยมา
นั่นไม่ได้ว่าคุยด้วย
มามาดิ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 รู้จักปะเนี่ยรู้
นี่เดี๋ยวให้เกดไปหยิบของมานะให้พี่จ๊อบปิดปิดก่อนเราจะสบายคนดูด้วยกันเอามึงไปหยิบมาสี่เวน <laughs> เอาละครับผมทำทาราดาดาดำทำทำทำ เย้
เฮ้ นี่ทุกคนเขาเขียนมาไว้ด้วยนะว่า
นี่ สจสจ
สจ
อันนี้นะครับผมเป็นท่อของหนูลำลูกกานะครับ
Okay.
หนูมหาชัย
เฮ้ยมึงมั่วปะเนี่ยหนูลำลูกกา
เออถูกแล้ว
เอามึงห้าบาทสิบบาทครับเลยครับทุกคน โอเคเอางี้ก็สำหรับในวันนี้เกดเขาจะมาสะพายท่อพี่แบงค์ให้จับอ่า
เซอร์ไพรส์มึงใช่พูดคำว่าเซอร์ไพรส์ให้กูได้
เฮ้ยมึงจะขัดกูทำไมวะเออมันก็เหมือนกันแหละคือ step นี้เป็น step ของที่บังเซ
อืมอืม
มองเทศทำให้นะครับผมก็เดี๋ยว
เออ
Okay.
ไปหาแกเลยเพราะว่าแกตอนนี้แกนอนอยู่ไม่รู้ป่วยหรืออะไรจะให้แกแกะให้แกแกะดีกว่า
กูแกะเลยได้ไหมวะ หรอแต่กูก็อยากแกะอยู่นะ
เออเนี่ย โยนไปเลยไปถึงปุ๊บพี่แบงค์ นอนอะไรนักหนา
เพลง เออ
โยนไปเลยเออมึงมึงไม่ต้องไป
ทุบหัวแม่งเลยได้ปะล่ะ
เอามึงกล้าแล้วกูทุบเลยวันนั้นกูวันนั้นกูวันนั้นกูโดนหลายโบกมากโป๊ะโป๊ะโป๊ะ
เออเอาเปล่าเอาเปล่า เอาเปล่าทุบเลยป่ะเออได้ไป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 
มึงเดินไปเลยมึงบอกว่ามึงมึงเดินไปอย่างเงี้ยพี่ มีอะไรหรือเปล่าวะ
ใคร
เดี๋ยวนอนนอนอยู่มันนอนอยู่
ไปล้างมือ
เฮ้ย
เหมือนรู้มากนะไอ้เหี้ย
ไม่รู้เฮียอะไรกูเห็น
มึงนอนเลยแล้วนะตื่นไหม
เออ
แม่งเดินมาคุบขับคุบขับเสียงตีนดังขนาดนี้
เออ
เร็วลุกขึ้น
พี่จะนอนอะไรนี่
กูเมื่อย
ทำการทำงานได้ละนอนทั้งวี่ทั้งวันเนี่ย
กูเมื่อยมึงไปทริปกูก็ service แต่รถพวกมึงเฮียรถก็ไม่ได้ขี่กับเขา
ไม่ได้ขี่เลยแหมซันแป๊ดปัดปันปันปัดโอ้โหไปก่อนเขาเลยนะเนี่ย
หายหรือเปล่า มีรถรถคันนั้นด้วยพี่บอกพี่บอก
อ๋อเออแล้วตำรวจด้วยแหมจ่าแบงค์จ่าแบงค์ชื่อเดียวกันด้วยนะเอารีบตื่นขึ้นมาก่อนเร็วมันจะมืดแล้วนี่มีของมาให้ด้วย
จ่าแบงค์ ลุกเร็วๆลุก
พ่อใครวะ
เอา
ดูชื่อด้วยดูชื่อด้วย
ลูกหมาเนี่ย
ท่อ ท่อหนูอะไรพี่ท่อหนูอะไร
เดี๋ยว
พ่อหนูชัดเจนร้อยเปอร์เซ็นต์
โอเคถูกต้อง ถูกครับถูกต้อง
ไอ้เหี้ย ของใครเอาให้คุณทำไมไปดิ
ของใครล่ะเนี่ย
เฮ้ยนี่มันของสจนี่หว่ามึงเอามา
อะไรเอาก็ไม่แกะให้เอาไม่แกะ
มึงเอามา
แกะดิแกะดิอยากเห็นเหมือนกันแหละ
ถ่ายคลิปพี่อะไรกันมึงเอามาจากไหนกัน
เอาก็
ไปนี่พี่เป็นไปนั่งคุกเข่าขอเข้ามา
มาให้ไง
ขนาดนั้น
อ้อนวอนขอมาเลยว่าพี่ให้พี่ชายผมเถอะ
พ่อหนูมหาชัยเนี่ยนะ
หนูรับลูกกา
อ๋อ สวนลูก
ก็เล่นไปแล้ว
อ๋อเหรอเอาเล่นไปแล้วเหรอ
ก็เล่นไปแล้วพี่เล่นทำไมนี่
อ๋อก็เล่นซ้ำไง
โอ้ย
กูจะรู้เหรอไม่ต้องมือกูนี่ยิ่งกว่าคมมีดดิ
ใช่หรอ
เออ
สากเหรอ
เออ เอออย่างนี้เอ้ยท่อไทเทเนียมด้วยดีกว่า
ใช่เหรอ
เออ
ของยิ้มก็ต้องอย่างนี้
ซื้อมาเท่าไหร่ล่ะ
เกือบแสนที่หลัง
เกือบแสนแม่มึงกับท่อรุ่นนี้สองสามหมื่นแค่นั้นแหละ เหี้ย
เราสารพูดดีเชื่อไหมพี่ท่อเนี้ยเป็นท่อ limited ที่หายากมากที่สุดแล้ว
โอ้
เป็นไงพี่สูบซาวมันไหม
สุสาน
อะไร
เดี๋ยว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 พอแล้วพอแล้ว
นี่
เดี๋ยว
นี่นี่บ้องอันนี้บ้องใหญ่นี่บ้องใหญ่
เฮ้ย หายเหนื่อยเลยหายเหนื่อยเลยนะ
ผมบอก ไอ้นี่เลยเหรอสูบดีเลยเหรอ
หายเหนื่อยเลย หายเหนื่อยเลยเฮียโคตรใหญ่เลยวะ
เป็นไงสวยไหมสวยไหมพี่
เย็ดเฮ้ย
โอ้โห
นี่มันท่อหนูหลักลูกการนี่ว่ะ
หมูมหาชัย
เอามึงก็เล่นอีกแล้วจ๊อบ
หนูลูกไอ้เหี้ย ก็ต้องขอบคุณนะหนูด้วยนะครับที่ส่งท่อมาให้ผมใช้หรือว่าซื้อมา
ก็คือซื้อมา
ไอเกซื้อมาให้
อ๋อโอเคก็ขอบคุณเมียด้วยนะครับที่ไปซื้อกันนะหนูมาถ้าหนูนะหนูนะหนูใจดีก็สปอนเซอร์ท่อทางบ้านเลยก็ได้นะครับ
โอ้โห
ถ้าอยากให้ผมอ่ะ
เดี๋ยวแล้วรถมึงมีกี่
สุดยอดเลยครับ
นี่ผมไม่ได้อะไรเลยนะ
คันเนี่ย
นี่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 พี่
เนี่ยผมไม่ได้อะไรเลยนะ เนี่ยเย็ด
โอ้โห
เอ้ยท่อบุบ
บูบอะไร
ดูบุบแม่มึงอ่ะเขาทำมาบุบ
เดี๋ยวตีข้างๆไอ้เหี้ย
เอาละ
นี่ครับพี่ไม่ได้แอคอยู่แล้ว รถพี่มีท่อใส่แล้ว
ตั้งแน่
เออใส่งั้นเลยละกันเดี๋ยวคนไม่เห็น
สูบ สูบสูบโชว์
เหม็นอะ
ไม่อะไร
เหม็นน้ำลายตัวเองทุกคนว่าพี่แอคปะ
เดี๋ยวฟัง
เดี๋ยวพี่ขอนอนหลับก่อนนะ
ก่อนเถอะเถอะ
เดี๋ยวพี่ขอนอนหลับก่อนนะ เฮ้ยคุยอะไรคุยอะไร
เอาเอาแอคเลยเหรอ
แอคตื่นเต้นอ่ะ
ตื่นเต้นก็จัดเลยไหมล่ะ
ก็เดี๋ยวใส่
จัดเลยหรือเปล่า
เอาจุดก่อนจุดยัง
ท่อปลายเกลียวด้วย มาดู
ไหน
ท่อปลายเกลียว
ก็บอก
ท่อไส้เกลียว
ดี
เดี๋ยวต้องลองว่ะ
แล้วพี่เชื่อไหมว่าตังค์ที่เกดเอามาได้ไอเกดได้จากอะไร
ได้จากไหน
ได้จากอะไร
เกมคีบตุ๊กตา
เย็ดเก
คีบตุ๊กตาพี่ว่าเขาว่ากำลังมาแรงไอแอดไอวินเลยนะ
ใช่
โอ้ยแม่งรู้ด้วยไอ้เหี้ย
รู้ดีแสดงว่าไปเล่นมาแล้ว
เมื่อเช้าเล่นมาแล้วเสีย
โอ้ยโอ้ย
เสียมาอยู่กูนี่
พี่ต้องบอกมาจากไอเกดปุ๊บพี่จะได้โบนัสคูณสองด้วย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เมื่อเช้ากูเล่นได้มาตั้งสี่พันกว่า point
เมื่อกี้บอกเสียเดี๋ยวก็เสิร์ฟแม่ง
พูดเล่นพูดเล่นเว็บมัน bug อยู่
อ๋อเป็น bug อยู่ใช่ไหม
มาจากช่องกูดิมาจากช่องเกตอะไรมาจากช่องกลัวไปเลยสองร้อยห้าสิบโบนัสเปอร์เซ็นต์
โอ้
ห้าสิบคนแรกอ่ะแต่ถ้าไปไม่ทันเอาไปคนละยี่สิบมีบริการ transfer ผ่านทูบริบริด้วย
ผมผมบอกหมดแล้วเขารู้กันหมดแล้วครับพี่
อ้าวเหรอ
อ่ะเอางี้ดีกว่าพี่ใส่โชว์คนดูหน่อย
ได้
สตาร์ทได้ไหม
สตาร์ทไม่ได้
อ้าวทำไมอ่ะ
คัดอยู่รถไอ้แค่เกม ทั้ง
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
คำผานไม่พอ
ยันฝาข้างเลย
เออเออ
นี่หูนี่ก็อยู่รถมัน
ผ่านที่ผายเลยคันนี้บอกให้
ใช่ผ่านทุกอย่างเลยที่รัก
ไม่ได้ผ่านเลยเกมมันเอาป้นป้นไป
ปล้นมีปล้นไปด้วย
เออ
สนใจอะไรยืม
นี่
เย็ดแม่งสวยดีว่ะ
เออมันก็สวย
ใส่เข้าไปดิพี่
เดี๋ยวดิเดี๋ยวลาพอแล้ว
โอ้โห เฮ้ยแม่งสวยดีว่ะ
เฮ้ย
เป็นไร
ติดเครื่องเลย
เอาดิ
ติดไม่ได้ไม่
ใช่หรอ
ถ้าติดข้างๆดังโคราโคราโคราเลย
เอางี้ดีกว่าพี่ติดเองเลยบิ๊กตึ๊ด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 
บุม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 
โอ้เสียงนุ่มจังเลยเบิ้ลหน่อยเบิ้ล
บัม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 
เอาตัดดิเราตัดไม่ได้ตัด
คอจะพังเลยอีก
เอาไปเอาไปเล่นไปเล่นไป
มึงยังจะเล่นอีกเหรอ
บัมว้าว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 ไอสัตว์จริงๆไม่ได้เล่นเหรอนะขอบคุณขอบคุณพวกมึงมากกูรู้แหละว่าพวกมึงไม่ได้ซื้อมาหรอกอันเนี้ยเพราะน้าเขาตั้งใจส่งมาให้กูใช้อยู่แล้วกูรู้ว่าพวกมึงทำเป็นแอคไปซื้อมาใช่ป่ะ
แอคอะไรก็เก็บไปซื้อมาจริงๆก็อันเนี้ยไอเกดสั่งมาจากเพจ
เอางี้ถ้ามึงซื้อให้กูจริงอ่ะนั่นหนูครับผมขออีกสองใบได้ไหม
เออ
เพราะไหนๆเราก็อุดหนุนเราเราจะมาใส่รถที่บ้านอีกสองคันยังว่างอยู่
โอเคเอางี้ครับผมก็พี่แบงค์อ่ะใจดีมากนะครับดีใจมากจนหำตรงเลยครับ
หำไม่ใหญ่หรอกครับแต่ไข่น่ารัก
ไข่น่ารักโอ้พี่ทำไมพี่ดีใจขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่
เอาจริงก็ตุงมาก โอ้โห
โอ้ย
มันจะเหลือง
โอเคก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด subscribe ให้พวกพี่ด้วยพี่แบงค์เกดแล้วก็ผมนะครับแล้วก็พี่เกมด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามทุกการติดตามนี้จะมีแจกตลอดโบนัสใช่ของช่องพี่นะก็อย่าลืมติดตาม Facebook ที่ชื่อจานเกต อะไรวะเกตซีอาเออเกตซีนี่แล้วก็วงศกรแล้วก็เดอะเบฟนะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้
มันจะล้ม
อันนี้
โถ่ไอ้เหี้ยหมอรับกูพอดีเลย
โอเค เดี๋ยวไปดูอาการพี่ก่อนดีใจจะเป็นเหตุไอ้เหี้ย
เอาขึ้นไม่ได้เลยเอา
มันเก็บมันก็ห่วง
ไปแล้วทุกคน
ผมบอกเลยอยู่อยู่บ้านนี้มีแต่ความฮา
กูป่วยอย่างเงี้ยถ่ายคลิปด้วยเปิร์มันมองดิสงสารอ่ะ
เปิดงง
จบยัง
เอา
ปิดเถอะไอ้เหี้ย